ฝน
หมุนปลายนิดๆอืม
หมุนปลายเข้า
นี่
หมุนปลายออก
ไปออกเงี้ย
โอ้
หมุนนิด
หมุน อ่า
หมุนหมุน ตัวนี้นิดนิด
หมุนออก
ให้ขี้มันออก
อ่า
ให้ขี้ที่ว่าฝนเนี่ยมันไปข้างหน้า หมุนนิด
แล้วก็ขยับ
วันนั้นไปผ่าจังคูนให้ ไอ้อ๋ำ
อืม
มีตะปูเนาะ ต้นคูนตะมิดเนี่ย
ไม่ อ๋อไอ้ต้นนั้นน่ะเหรอ
ผม ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วผมไปผ่าไปไปโดนตะปูโซ่เสียเลย
อืม โดนคราวเดียวเนาะ
โอ้ยโดนแป๊บเดียว
ถึงตะปูจะขาดแต่ก็โซ่ก็
โซ่ก็มุนแล้ว
ทื่อ โซ่ไม่คม
มุนแล้ว มันนั้นยังไม่ได้ฝนแค่ยัง
แล้วไอ้เลื่อยอันนี้นี่ ถ้าตัดไม้แห้งมันมันได้ไหม
ได้
เหรอ
ได้หมด
อืม
เอาวิธีฝนมันมีบอกไงอย่างนี้
เหรอ
มันมีรอยอยู่ข้างหลังไง
อ๋อ
นี่รอยนิด
มีรอยอยู่
ระวังอย่างนี้ให้มันเป็นข้าวหลามตัด
เออ
อ๋อเชิง เชิงโซ่กัน ต้องเชิงโซ่ให้มัน แน่นๆก่อน มันก็อยู่กับลูกสูบหรอกมันมีสอง
เหรอ
มันมันมี
อันนี้อันนี้มี
มันมี
กี่สูบ
ห้าพันห้าพันสองกับห้าพันแปด
เหรอ อันนี้รุ่นห้าพันสอง
ห้าพันสอง รุ่นห้าพันแปดจะใหญ่
ไอ้ โอ้ยตัวนั้นมันหนักนะ
หนักหนักมือ
น้ำหนักประมาณกี่โลเนี่ย ห้าโลได้ไหม
ประมาณ
ประมาณเนี้ยเนาะ
นิด
อืม ไอตัว
สี่ห้าโล
ตัวสีส้มนี่ก็ยี่ห้อเดียวกัน
ห้าเดียวกัน
รุ่นเดียวกันห้าพัน
โอ้ห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสองนี่ลูกสูบมันจะอยู่ประมาณ
อืม
ประมาณ เท่าไหร่สาม สามจุดห้าหรือสี่จุดห้าอะไรเงี้ยนะใช่ไหม
นะประมาณนี้
ห้าจุดสองอะไรเงี้ยเหรอ
ห้าจุดสองนี่แหละ
อ๋อ
ก็ตามรุ่นมัน
ไอ้รู รูระบายเนาะจากรุ่นเดิมมันแค่รูเดียวเนาะ
รูระบาย ครับ
ตอนนี้ล่อมา สองรูสามรูเข้าไปแล้ว
อันอันอันนี้แต่งแล้วนี่
ฮะ
ปกติรุ่นของมันเป็นรูเดียวเอง
เนี่ย
รุ่นนี้
อ๋อเขาแต่งมาใหม่
รุ่นนี้ รุ่นนี้ก่อนก่อนรุ่นนั้น
เออ
ก่อนรุ่นอันนี้นี่รุ่นนี้ตามหลังมารุ่นนี้ก่อนนี่
อืม แต่แต่มาแต่งใส่
แต่มาแต่งใส่สองรู
เออ
มันเครื่องนี้มันแรงแรง
มันจะได้โล่งใช่ไหมแรงมันดีกว่ากัน
แรงมันจะขึ้นกว่ากัน
อืม
แต่ว่าเครื่องนี้แรงกว่าเครื่องนี้
อืม
ตามสมรรถภาพการเครื่องเครื่องนี้แรงกว่า ตามที่ผู้ใช้งาน
อ่า อยู่ที่ประสบการณ์คนใช้ด้วยเนาะ
นะครับ
ว่าอันไหน คล่องกว่าไม่คล่อง
อันนี้อันนี้จะแรงกว่าเครื่องนี้